สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
อ้า
ต้องถามคนมักสิ
เออ
โอ้โห
ซอยยังไม่แข็ง
คนหมักไม่รื้อฟื้นจะได้เหรอรสชาติ
ก็มีอะไร
เอา
ได้หรอ
ได้แล้ว
เลยเลย
มา มากินข้าวนี่
ลุงพันธุ์จะนั่งไหนก็จะได้นั่งฝั่งตรงข้าม
นั่งใส่ก็ได้คะแนนยังมานั่งตักข่อย นั่งรถ
เดี๋ยวบอกลุงพันธุ์จะนั่งไหนเขาจะได้นั่งฝั่งตรงข้าม
ว่า
มันต้องมันต้องอยู่คนละฝั่งไง
เอาโอเคจ้ะ
ย้ายฝั่งหรือยัง
โอ้ยแนวแซ่บๆเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ย้ายฝั่งแล้วบ่จ้า
โอ้ง่ายเขาเลยแล้วมาไปได้แล้ว
ที่แรกว่าจะต้มยำอย่างที่แล้วยากกว่าต้องหาข่าตะไคร้ไปเกิด
ไปได้แล้วนะ
เอา
อร่อยแซ่บอยู่สมๆ
กินคำนี้แล้วก็ย่าที่ออกเลยเอาไปมานอนมานี่
โอ้ขอบคุณหลายๆ
มานอนมานี่เบิดแล้วนะ
ให้ดาวเดียว
ของแซ่บด้วย
เออ
อื้อหือบอกใคร
ไปบัดนี้
ถือไปมา
อืมวันยังไม่ได้กินได้ของแรง
เพิ่นบ้างได้พอฟื้นเฮ้ยเออเพิ่นบ้างได้พอฟื้นมาคุยเรา
ฟังเหรอว่าไม่เห็นที่พี่ไม้เราอ่ะ
อืม
ไป
ข้าวเจ้านี่บอก
มันก็สิชวนละมา
โอ้แดง
ไม่จำแซ่บ
ย่าเด้อ
ที่ถึงว่าผมแวะ
เอาแวะไปถามเป็นสื่อมาเนี่ยน่ะ
ว่าเราเกือบรู้แล้ว
อะไรนะ
มันยังเหรอ
ฮะ
ผมไปแกนอนแล้ว
โอ้เจ้าอย่าเอาเด้อคอยบอกเอาเด้อคอยเป็นคนที่บอกว่าถ้าพูดปุ๊บคอยยังไม่เอาเลยแหละ ไปแล้วเกี่ยวข้าวเหนื่อยอ่ะใช่ไหม
มันจะร้อนอ่ะบ้าน
โอ้ยคอยว่าจะเสีย
เปลี่ยนเป็นชุดยอมนะเปลี่ยนแล้ว
เนาะไม่คือตัดน้ำจิ้มแล้ว
ก็ตำใส่หมากมันเอายอดตำเลยสุดยอดบ่ได้
ว่าเสือว่ายังไงนะไม่กินเยอะมื้อเย็น
เขามาพริกตำ
ตัดสองครั้ง ไม่รู้วันนี้กินอะไร
เอายอดพริกตำยังสุดยอด
อ่า
เดี๋ยว
ทำไมเดี๋ยวก่อน
อืมเจ้ากินบ่น้ำพริกถ้วยเก่า
กลับมาดูหา
เออได้กินแต่น้ำนะ
ยายที่จะไม่กินข้าวเหรอ
กินมันอิ่มจะรออยู่เมาแดดเมาหน้า
เมาแดด
อิ่มน้ำเหรอ
กินน้ำ
อิ่มหน้า
เขาเฮ็ดให้เรากินแล้วยำกระดูกหมูบ่ได้แล้วกินแกงแล้วกินเลย
แล้วว่าจะยกไปแล้วของเที่ยงนี่ตอนนี้ว่ามันขาดมันบ่เบามันยกของมันดูยาเบิดอู้อย่างนั้นเลย
ยกให้เราโลดแล้วสองเท่าแล้วเรากินบ่แล้วไม่ค่อยกินนะพวกกันนี่
ได้
กินกระดูกหมูนี่ลาบนี่กินไหมกินได้ได้ไงไปไว้เอาย่ายีมากินข้าวบ่โอ้คือสิเมื่อยแห้งเนาะหน้าตาอิดรวยเนาะบ่คืองานลำเนาะ
คืนนี้ก็
บ่ได้รับ เมื่อกี้เห็นไม่นานนึกว่าจะเป็นลม
พรุ่งนี้ก็ตื่นสวัสดีตีห้าเหมือนเดิมเนี่ย
ลำลำนี่หน้าบานเนาะเกี่ยวข้าวว่าหน้าหิวเนาะ
หน้าแดดบนมือ
เอ๊ะวันนี้ไม่มีงานรำเหรอ
ไม่มีดีแล้วดีแล้วดี
ไม่มีเลยเขาบอกว่า
FC ให้รำเอ้ยให้เกี่ยว
ดีแล้ว
FC บอกว่าไม่ให้ไม่ให้รำเพราะว่าเกี่ยวข้าว
ข้าว
อืม
ดีแล้ว ไม่ต้องรำวันนี้ดีแล้ว
ว่า ไม่ไม่มีลำมันมาสองเดือนตาย
กลับบ้านดีกว่า
แกบอกแล้ว
โอ้ถ้าสองเดือนไม่มีรำยากที่ลาแล้วจะปาดงคนแรกแน่เลย
แกบอกแล้ว
อืมเดี๋ยวว่าย่าจีเลย หลายคนหมดแล้ว
หมดเลยหมดหมดนี่ก็ไปเนี่ยนี่ก็ไปไม่เหลือเนี่ย
อืม
โอ้ยวันละสิบคลิป ยอดวิวหลักพันน่ะไม่อยู่แล้ว หลักร้อย
อ่างดรำ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีงานรำมันก็นั่นแหละ
งดรำแกงอ่อมพอ
ถ้าอย่าบอกเบอร์
ปวดขาเมื่อเช้านี่
โอ้ว่ะแต่ยังไม่คือเห็นตั้งซื้อคลิปไว้เลย
อืม
อืมพัดลมก็ไปพัดอยู่เนาะผมจักพัดไปอยู่พัดหน้าเหมือนดินบ่
ไอ้โทรศัพท์มันฮ้อนโทรศัพท์มันฮ้อน
โอ้โทรศัพท์ฮ้อนบ่ปดา
อืมลองดูเปิดอะไรแอนเปิดพัดลมพัดลม
ไปเลย เออ
โอ้ยพัดทั้งหมดเบิดแอร์
เบิ่งตะเตอตะทางนอก
บุญพัดลมพัดทั้งหมดแล้วบ่ได้มาพี่เลย
เออกี่พัดตะเตอตะข้างนอกเนาะ
ทางนี้สวิงไงมันสวิงได้ไหมดึงแก๊กแก๊กแก๊กมาให้หมุนได้ไหม
นี่ยังลุง
ที่ที่เขามา
ให้มันหมุนแล้วก็ได้ไหมแต่จังหวะมันหมุนนะเออเขาเรียกสวิงน่ะ
อันมีมีแต่ดนตรีกับนักร้องบอก
เออมันก็
ที่เขามาเซ็นสัญญา
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
แต่เราเป็นหางเครื่องเอง
ไปแล้ว
ใช่ ก็นี่แหละ
ล็อกทางนี้
จ้าจิ
ล็อกทางนี้ล็อกนะโอ้ยเนาะ
แม่ดาป้าไทยบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่งชุดเหมือนเหมือนกันนะ
อะไรเสียบอะไร
วันที่เก้า
แต่ชุดแบบไหน
ใส่กระโปรงอะไรก็ว่าไป
ไปวันที่เก้าไหนพี่
บานๆหน่อยนะกระโปรงต้องบานๆนะหมุน
พี่วันที่เก้าไหน
ข้าวธันวา
เก้าธันวา
แล้วก็ใส่ก้นเหรอ
ฮะ
เออ แล้วก็เปิดกระโปรงหน่อยหนึ่งเออ
โอ้วันที่เก้าขอใส่แบบฟรีสไตล์ได้ไหมอะ
เออ
อะไรสวยๆน่ะ
เออมันต้องใส่เหมือนกัน
ไม่ไม่ต้องเหมือนหรอกพี่ ไม่ต้องขนาดนั้นพี่
จริงๆนะ
ขอเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองได้ไหม
ถ้าบอกนางรำว่าจะได้รำวงเนี่ยเชื่อไหมว่าเข้ามา
อืม
เพราะปกติรำวงที่หมู่บ้านเขาก็ทำใช่ไหมเขาก็เตรียม
เขาชอบอยู่แล้ว เขาชอบสนุกบ้านเนี้ย
อืม บอกขอความร่วมมือนางรำได้ไหมวันนั้นอ่ะ ได้มีแน่นอนเธอเนี่ย
เออบ่แม่นนางรำชาวบ้านเขานะ
ถ้ามีชุดอยู่แล้วด้วย
มันไม่กูเห็นไลฟ์สดอยู่
เขาชอบสนุก
มันจะยากอยู่ยากเหมือนกัน
อ่ะ
เขาชอบสนุกหมู่บ้านเนี้ย
โอ้ยกระเทียมเนี่ยนะ
เอาอีแล้วกระเทียมเด้อ คือมากระเทศ
เราจะเป็นหลักของหมู่บ้าน
มันอันนั้น
คนจะมาช่วยกันเราจะไปขอแรงของหมู่บ้านเป็นหลัก
ใช่
ก็เอาแต่ลำวงก่อนอยู่เอาลำวงยุคใหม่นะ
อันนี้นะมะมะนาวเขามาจะสิเหลือคืองาม
อ่านยุคนี้ก็จะเท่าเว้ย
บ่
โย
ยุคใหม่คือเหมือนที่กำแพงเพชรน่ะยุคใหม่อ่ะ
มันมะนาวนี่ใครเอามาให้มันคืองามเลย
ยุคใหม่ก็คิดเอาแล้วกัน เก็บตามอาวุธเก็บตามเป็นแถว
อืมกินเกี่ยวโคราชเนาะ
อ้าวทำไมอ่ะ อันเนี้ยมาจากไหนย่าย่ายักเอาไว้ก่อนอ่ะ
บอกแล้วอยู่นี่
มีสองจานกินแบ่งกันสองจาน
อะไร
เอาพวกเจ้า
ลุงไม่กิน
พวกเจ้ากินแซ่บไหมเอาไปกินดิเขากินแล้วก็กินตามกี่คำเขากินตามกี่คำ
ลุงกินกันเยอะ
ค่อยไม่กินอะไรแล้วมื้อนี้นะมื้ออื่นจังว่ากันไหม
ยาลดน้ำหนักบอก
อืมกินข้าวเลยนะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปไม่มีใครดูนะนอนคนเดียวใช่ไหม
ไม่มันมันมันอิ่มมันมันอิ่มน้ำ มันกินน้ำเยอะ กินแต่น้ำกินแต่น้ำ
คนเดียว นี่ของใครเนี่ย
ครับในตู้เนี่ย
เอาลงมาจะอัน บอกเลยบัดนี้บัดอันนี้ได้แล้วบัดตั้งซื้อวันนั้นเลย
อะไรครับกินกันจะบอก
จะไปหัดตรงไผเบาเนาะหัดตรงไผเบาไผเบาอยู่
วันนั้นเลย
ท่านของขอคอยเจอของคอยทายตอนนั้นเด้ตอนมาทำมามืด
สี่ร้อยห้าสิบเด้อวันนี้
อืม
สี่ร้อยห้าสิบนะวันนี้สามขวด
ป้าเบี้ยวจะมาทำโรงทานให้คน
ใช่
ป้าแตนไหม
เอ็มร้อยสามขวด
ได้น้ำเดียวอยู่
จะทายอยู่บ่
ใช่
อืม
บอก
สี่ร้อยห้าสิบงง
อยากใส่มาขอไปเลย
ป้าเปรี้ยวจะมาทำโรงทาน
ร้อยห้าสิบห้าสิบ
โอ้ยดีกูจะบอก
ให้ ลุงช่างป้าแตน
เทปูนเทปูนเสร็จแล้วมันไม่มี ยังไม่มีสปอนเซอร์
ป้าเปรี้ยวนี่ของเจ้าอยู่ได้นะบอกลุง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 
อ้าวชีวิตลงแล้วแต่ถึงนี่เลยเปิดเลยอยู่
ดูแล้วก็จะบ่รู้เลย
มีรู้จัก
ก็จะยังคิดว่าข่อยเป็นลูกภาษาอยู่
บ่
คอมเมนต์เต็มหนึ่งเลย
เออ นั่นละยังว่านะ
มันไปเมื่อคืนนี่วะ
นี่เหรอ
อืม